ข้างแรม น้องๆเคยสังเกตหรือไม่คะว่า พระจันทร์ที่เราเห็นในตอนกลางคืนนั้น มีรูปร่างเปลี่ยนไปอย่างไร บางคืนเราอาจจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวง บางคืนก็เห็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ หรือเห็นแค่ดวงจันทร์แค่ครึ่งดวง และบางคืนเราก็มองไม่เห็นดวงจันทร์เลย ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรามองเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนแปลงรูปร่างนี้ เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ แล้วการเกิดข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไร ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตนเอง และยังเป็นบริวารของโลก เคลื่อนที่ได้สองรูปแบบคือ หมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลก การที่เราสามารถเห็นดวงจันทร์ได้นั้น เป็นเพราะดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ และการที่เรามองเห็นดวงจันทร์มีลักษณะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากดวงจันทร์หมุนรอบโลกนั่นเองค่ะ แล้วข้างขึ้นข้างแรมดูอย่างไร ดวงจันทร์จะเริ่มจากเดือนดับ เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยในวันนี้ และจะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ เราเรียกว่า ข้างขึ้น จนสว่างเต็มดวง เราเรียกว่าวันเดือนเพ็ญ และจะค่อยๆลดความสว่างลง เราเรียกว่า ข้างแรม และค่อยๆลดความสว่างลง จนมองไม่เห็น โดยทั้งหมดนี้ใช้เวลา 30 วัน หรือ 1 เดือนค่ะ คนไทยแบ่งเดือนทางจันทรคติออกเป็น 30 วัน คือวันขึ้น1ค่ำถึงวันขึ้น15ค่ำและวันแรม1ค่ำถึงวันแรม15ค่ำโดยถือให้วันขึ้น15ค่ำคือวันที่มีดวงจันทร์สว่างเต็มดวง และวันแรม15ค่ำคือวันที่ดวงจันทร์มืดหมดทั้งดวง วันแรม8ค่ำและวันขึ้น8ค่ำคือวันที่มีดวงจันทร์สว่างครึ่งดวง เป็นวันพระ ซึ่งมีวิธีการสังเกตดังนี้ค่ะ วันแรม15ค่ำเมื่อดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์จะหันแต่ทางด้านมืดให้โลก ดวงจันทร์ปรากฏบนท้องฟ้าในตำแหน่งใกล้กับดวงอาทิตย์ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้เลย ดังเช่นรูปกอค่ะ วันขึ้น8ค่ำเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งทำมุมตั้งฉากกับโลกและดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์มีขนาดเท่าๆกัน ดังเช่นรูปขอค่ะ วันขึ้น 15 ค่ำหรือวันเพ็ญ ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หันด้านที่ได้รับแสงเข้าหาโลก ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง ดังเช่นรูปคอค่ะ วันแรม 8 ค่ำ ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งทำมุมตั้งฉากกับโลกและดวงอาทิตย์ ทำให้เรามองเห็นด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์มีขนาดเท่าๆกัน ดังเช่นรูปงอ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจำและนำไปใช้ได้ดังนี้ค่ะ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ ดวงจันทร์อยู่ทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ดังนั้นเราจึงเห็นดวงจันทร์จะขึ้นทางทิศตะวันออก ขณะที่ดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก ดวงจันทร์ขึ้นช้าวันละ 50 นาทีนะคะ เหตุนี้เป็นเพราะดวงจันทร์โคจรรอบโลกหนึ่งรอบจะใช้เวลา 29.5 วันนั่นเองค่ะ ข้างขึ้นเราจะเห็นดวงจันทร์ในช่วงหัวค่ำ ส่วนข้างแรมนั้นเราจะเห็นดวงจันทร์ในช่วงรุ่งเช้าค่ะ ส่วนในช่วงเวลาที่ดวงจันทร์ปรากฏเป็นเสี้ยวบาง แต่เราก็สามารถมองเห็นด้านมืดของดวงจันทร์ได้ เป็นเพราะแสงอาทิตย์ส่องกระทบบนพื้นผิวโลก แล้วสะท้อนไปยังดวงจันทร์ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า เอิร์ธชายค่ะ